สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับ Sompied อีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะ Sompied จะมา unbox นะคะ เป็นตัวExternal นะคะ Seagate นะคะ ยี่ห้อ Seagate เดี๋ยวเรามาดูด้านในนะคะว่าเป็นของจริงหรือเปล่านะคะ หรือว่าใช้งานได้จริงหรือเปล่านะคะ เดี๋ยวเรามาดูด้านในกันเลยค่ะ ตอนนี้นะคะยังไม่ได้แกะเลยนะคะ ปึ๊บ ปึ๊บ กรีดผิด ด้านหลังดีกว่า นี่นะคะ ปึ๊บ unbox ออกมาเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราแกะดูนะคะ ห่อ bubble มาอย่างดีเลยนะคะ นี่นะคะ แพ็คมาอย่างดีเลยนะคะ มีซีลด้วยนะคะ ซีลอย่างดีเลย เขาบอกว่า Seagate 2 TB นะคะ แล้วก็ Expansion นะคะ รุ่นนี้ชื่อ Expansion นะคะ เดี๋ยวเราแกะดูด้านในเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาแกะดูด้านในเลยนะคะ ว่า ด้านในมีความสมบูรณ์ใช้งานได้จริงๆไหมนะคะ อันเก่านะคะของเราเป็น1 เทราไบต์นะคะ เนื่องจาก memory เต็ม เราก็เลยสั่งตัวนี้มา เขามีซีลนะคะ มีซีล Seagate ปึ๊บ เปิดเลย โอ้โหนะคะ จะมีสายนะคะ Data แล้วก็จะมี กล่องกันกระแทกมานะคะ ใส่ซอง เรียบร้อยดีนะคะ แต่อาจจะไม่มีตัวกระเป๋า soft case นะคะ ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราหาใส่ได้ รูปทรงก็เป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้านะคะ มีความ สวยระดับหนึ่งนะคะ เดี๋ยวเราไปทดลอง ใช้งานดูนะคะว่า จะเป็นอย่างไรแล้วมีพื้นที่ข้างในใช้ได้เท่าไหร่นะคะ นี่ก็เป็นหน้าตาของ ตัว Seagate นะคะ2 เทราไบต์นะคะ รุ่น Expansion Portable Drive นะคะ เดี๋ยวเราไปทดลองดูด้านในเลยนะคะว่าใช้งานดีหรือเปล่า เข้าไปเลยนะคะ เรียบร้อยแล้วนะคะ เสร็จแล้วเราเปิดขึ้นมานะคะ ข้อมูลจะใช้ได้อยู่ที่ 1.8 เทราไบต์นะคะ เราจะทำการ format ก่อนนะคะ format นะคะ เขาบอกว่าถ้า format แล้วจะเป็นการลบข้อมูลในฮาร์ดดิสก์นะคะ โอเคก่อนเลย format complete แล้วนะคะ เพราะว่ายังไม่ได้ใช้งาน โหลดข้อมูลมานะคะ ว่าจะเข้ามาในนี้แล้วเป็นยังไงบ้างนะคะ เราจะดาวน์โหลดทั้งหมด 8 โฟลเดอร์นะคะ แล้วก็ส่งเข้าไปนะคะ เดี๋ยวรอโหลดสักครู่หนึ่งนะคะ ถ่ายโอนก็เข้ามาเรียบร้อยแล้วนะคะ Seagate Expansion External Hard Drive 2 TB ก็เป็นอุปกรณ์ในการจัดเก็บข้อมูลเพิ่มพื้นที่ให้กับโทรศัพท์หรือคอมพิวเตอร์ของเรานะคะ ซึ่งบอกเลยว่าไม่ต้องติดตั้งซอฟต์แวร์ใดๆทั้งสิ้น คุณภาพก็ดีเยี่ยมใช้งานง่ายๆนะคะ ราคาก็ไม่แพง สำหรับเพื่อนๆคนไหนต้องการสำรองข้อมูลภายนอกนะคะ แนะนำตัวนี้เลยค่ะ Seagate Expansion เลยนะคะ สำหรับการรีวิวสินค้าในครั้งนี้นะคะ Sompied ไม่ได้สปอนเซอร์ใดๆนะคะ เพียงแต่ Sompied จะแนะนำสินค้าที่ Sompied ซื้อมาแล้วทดลองใช้มาบอกต่อเพื่อนๆเท่านั้นเองค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ Sompied ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ